ครับ สวัสดีครับ ผมเอจาก Top Power บางแสนชลบุรีครับ หลังการทดลองขับโช้ค Öhlins ใน Toyota Hilux Revo นะฮะ มีความรู้สึกว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ ในขณะที่เป็นรถ standard ที่เราเคยขับใช้งานในชีวิตประจำวันจะมีอาการดีดด้านหลังนะครับ ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าด้านหลังเนี่ยโอ้โหมีการดีดตึงๆๆๆเลย แต่พอหลังจากทดลองขับแล้วเนี่ยโช้ค Öhlins เนี่ยที่ติดตั้ง กับแหนบเดิมนะครับ เฉพาะแค่โช้คอัพ 4 ตัวเนี่ย handling feeling เนี่ยยอมรับเลยว่าเยี่ยมมากเยี่ยมมาก จริงๆแล้วเนี่ยชื่อ Öhlins เนี่ยผมเองอยู่วงการช่วงล่างมานานนะครับ แล้วก็ได้ยิน เรื่องโช้ค Öhlins เนี่ยนานมากแล้วหลายสิบปีแล้ว ความมั่นใจเนี่ยกล้าบอกได้เลยว่าโอ้เต็มร้อยนะ เพราะว่าเทคโนโลยีของทาง Öhlins สวีเดนเขาเนี่ยอัดแน่นมา และทุกวันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยนะที่ว่า Öhlins Thailand เนี่ยได้มาเปิดโรงงานในเมืองไทยด้วย แล้วก็support ในหลาย ๆ ด้านว่าจะเป็นรถทางเรียบนะฮะหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รวมไปถึงล่าสุดเนี่ยที่จะเปิดตัวของสำหรับตัว Hilux Revo แล้วก็ในกระบะแล้วก็ PPV อีกหลาย ๆ รุ่นเนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะฮะที่ได้มาทำตลาดในเมืองไทยเพื่อแล้วก็ รองรับตลาดกลุ่มลูกค้าซึ่งเป็นกระบะตลาดใหญ่ในเอเชียเหมือนกัน จริงๆเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมรับอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องข้อเสนอแนะให้กับทาง Öhlins เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็ขอให้พัฒนา Product ต่อไป แล้วก็คิดว่าอีกหน่อยเนี่ยคนไทยก็จะได้ใช้โช้คอัพที่มีประสิทธิภาพสูง เทคโนโลยีสูงนะฮะ สำหรับรถกระบะออฟโรดหรือ on-road ก็ตามนะฮะทั้งทางเรียบทางฝุ่น ในทางเส้นทางออฟโรดหรือเส้นทางทุรกันดารเนี่ย ผมกล้า confirm เลยว่า โอ้เป็นอะไรที่work มากแล้วก็ขอให้ทาง Öhlins เนี่ยพัฒนา ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับรถกระบะหรือรถ PPV ที่จะออกสู่ตลาดในเร็ววันนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ